الله أكبر الله أكبر.
بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับกลับมาพบกันนะครับใน ช่วงที่2นะครับหลังจากพักเบรกไปในการประกาศสัญญาณเสียงอาซานให้กับพี่น้องได้รับทราบนะครับน้องอยู่กับรายการสนทนาภาษาฮัจญ์นะครับเมื่อช่วงที่แล้วเนี่ยเราได้ พูดคุยกับผู้บริหารของบริษัทดาน่ากรุ๊ปนะครับอาจารย์ภักดีมะแอซึ่งเดินทางไปประชุมกับทางกรมการปกครองนะครับที่จังหวัดสงขลาที่หาดใหญ่นะครับเมื่อสักครู่นี้อาจารย์ได้ อธิบายให้พี่น้องได้รับทราบนะครับถึงการประกาศออกมาแล้วสำหรับคนที่จะเดินมีความประสงค์จะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ในปี 2566 นะครับก็สามารถที่จะเริ่มลงทะเบียนออนไลน์ได้นะตั้งแต่วันที่ 3 ใช่ไหมอาจารย์
3 ตุลา
3 ตุลานะครับ
ถึง 29 พฤศจิกา
29 พฤศจิกายนนะครับนั่นก็เป็น สิ่งที่อาจารย์ได้บอกซึ่งยังมีเรื่องราวที่จะได้พูดคุยต่อนะครับเกี่ยวกับรายละเอียดที่อาจารย์ได้ประชุมมานะครับอาจารย์ภักดีมาแองอยู่ในสายอยู่นะครับเรียนเชิญต่อเลยครับอาจารย์ครับ
ครับครับขอบคุณมากครับ อย่างนี้นะฮะมันมีอีกนิดนึงจริงๆแล้วมันมีอยู่หลายเรื่องแต่ว่าเรื่องที่เป็นทิศทางของการเดินทางที่จะเดินทางประกอบพิธีในปีต่อไปนี้นะฮะ
ครับ
วันนี้เราก็อภิปรายกันพูดกันอยู่หลาย ความคิดเห็นด้วยกันนั่นก็คือ ทั้งหลายทั้งปวงนี้ก็จะต้องการที่จะให้ว่าทำอย่างไรที่จะให้ราคาของการจัด บริการฮัจญ์เนี่ยมันไม่สูงหรือมันไม่แพงไปกว่าเดิมที่ทำไงให้มันถูกกว่าเก่าได้ก็ยิ่งดี
ครับ
นะครับตรงนี้เราก็พูดกัน ประเด็นเนื้อหาสาระสำคัญมีอยู่เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของตั๋วเครื่องบินซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้ การเดินทางโดยระบบ ตั๋วเครื่องบินแบบ charter flight
Charter flight
charter flight นี่คือเครื่องบินเหมาลำ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็มีความเห็นว่าถ้าเราไม่ใช้ charter flight เนี่ยเราใช้ เป็น commercial flight หรือว่า regular flight เนี่ยมันก็อาจจะทำให้ต้นทุนจะต่ำลงมาได้นะครับก็ทุกคนก็เห็นด้วยทางกรมการปกครองเองก็เห็นด้วยแต่เกรงว่า
ครับ
ไอ้ข้อเสนอของเราเนี่ยซึ่งเดิมทีเดียวมันเป็นระเบียบของทางรัฐบาลซาอุดี โดยกระทรวงฮัจญ์แล้วก็โดยกรมการ บินพลเรือนของซาอุดีเนี่ยเขาออกระเบียบมาว่าการขนส่งผู้แสวงบุญจากประเทศต่างๆทั่วโลกเนี่ยจะต้องขนส่งโดยเครื่องบิน charter flight ของสายการบินแห่งชาติของแต่ละชาติที่มีอยู่คนละครึ่งกับซาอุดีแอร์ไลน์เนี่ยมันเป็นระเบียบที่ปฏิบัติกันมาปีที่แล้วก็ยังใช้ระเบียบนี้อยู่เพราะฉะนั้นแต่ถ้าเราเหตุที่เรามีเหตุผลที่เราขอได้แล้วเราคิดว่าซาอุดีคงจะอนุญาตนั่นก็คือว่าตอนนี้เนี่ยมันในประเทศไทยเราเนี่ยถ้าเราขอบิน
ครับ ครับ
commercial flight โดยบินกับการบินไทยและซาอุดีแอร์ไลน์ซึ่งในอดีตเนี่ยการบินไทยเราไม่ได้บินเราไม่มี เครื่องบิน commercial flight หรือ regular flight หรือไม่มีเครื่องบินประจำอยู่แต่ตอนนี้
ครับ มีแล้ว
การบินไทยเราเนี่ยเปิดเครื่องบินประจำแล้วตอนนี้ยังบิน ธรรมดาละ4 วันก็บินอยู่แต่ว่าจะเริ่มตั้งแต่มกราเนี่ยจะเริ่ม
อืม
daily flight คือ daily flight ก็คือทุกวัน เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ย
อืม
มันก็มีเหตุผลหนึ่งของรัฐบาลซาอุดีที่จะอนุญาตได้เนื่องจากว่าเราบิน regular flight เนี่ยเราก็ ขีดเส้นใต้ไปเลยว่าเราก็จะไม่ใช้สายการบินอื่นนอกจากสายการบินแห่งชาติ
ครับ
เหมือนกับที่เราบิน charter flight ก็คือใช้การบินไทย โดยสายการบินแห่งชาติของประเทศไทยแล้วก็จะใช้ ซาอุดีแอร์ไลน์ ก็คือเป็นสายการบินแห่งชาติของประเทศซาอุดีเราก็ยังจะใช้อันนั้นอยู่เพราะตัวนี้มันก็ แต่ทางผู้ใหญ่ก็ยังหวั่นๆว่าถ้าเกิดเขาไม่ยอมก็จะต้องกลับมาในโลกเดิมหรืออะไรเงี้ยผมเองก็ยังเสนอไป อีกข้อหนึ่งว่าอย่างนั้นเอาอย่างนี้เพราะว่า ในประเทศไทยเราเนี่ยมันมีอยู่สามสนามบินก็มีสนามบินนราธิวาสสนามบิน หาดใหญ่และก็สนามบินกรุงเทพ
ครับ
มันจะมีกระบี่สนามบินด้วยกันแต่เราก็บอกว่าโอเคอย่างนราธิวาสเนี่ยผู้ทรงคุณวุฒิของคณะกรรมการส่งเสริมกิจการฮัจญ์ ท่านหนึ่งก็มีความเห็นว่าอยากจะให้ออกที่นราธิวาสถ้าออกนราธิวาสนี่ก็จะเป็น มันก็จำเป็นที่ต้องใช้ charter flight ผมก็อันนั้นดีเลยอย่างนั้นใช้ charter flight สำหรับนราธิวาสไป เหมือนกับว่าเวลาเราขอ ผ่อนผันกับรัฐบาลซาอุดีเนี่ยเราก็ยังมีส่วนหนึ่งที่ว่าเราก็ยังใช้ charter flight อยู่นั่นก็คือบินจากสนามบินนราธิวาสส่วนกรุงเทพและหาดใหญ่เราก็จะใช้เป็น commercial flight ซึ่งเรามั่นใจว่ามันจะต้องถูกกว่า charter flight อันนี้ก็เป็นข้อเสนออินชาอัลลอฮ์มันจะสรุปอย่างไรเนี่ยทางรัฐบาลไทยเขาจะเก็บข้อมูลต่างๆเหล่านี้สรุปแล้วก็จะไปเสนอกับทางรัฐบาลซาอุดีในโอกาสต่อไปในครั้งที่ไปประชุมเตรียมการนะครับ
อืม
โอเคครับก็วันนี้อธิบายแค่นี้ก่อนวันนี้ได้ข่าวว่าเดี๋ยวเราจะมีทีมงานของเราอาจารย์วิโรจน์อามิดีอาจารย์วะเฮดสุคนธาซึ่งนำคณะอุมเราะห์ จากประเทศไทยเราไปประกอบพิธีอุมเราะห์ตอนนี้ก็อยู่ที่มักกะฮ์แล้วซึ่งเดี๋ยววันนี้จะต่อสายตรงมาคุยกับพี่น้อง
ครับ
มาคุยกับทางสถานีแล้วก็ให้พี่น้องของเราได้รับทราบความเคลื่อนไหวต่างๆเหล่านี้ด้วยนะครับท่านผมขอจบวันนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับ วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับผม อาจารย์เป็นไง
ก็ อย่างที่อาจารย์ภักดีได้บอกแหละครับว่าการประชุมเตรียมความพร้อม
อืม
นะครับซึ่งผมว่าน่าจะมีสิ่งที่เป็น ระเบียบหรือเป็นมติที่ออกมา
ครับ
แล้วก็ อย่างหนึ่งที่ น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับ คนที่อายุเกิน 65 นะครับก็
ครับ
25% ของจำนวนที่เราได้รับสิทธิ์ในการเดินทาง
อืม
นะครับฉะนั้น คนที่ ติดค้างปีที่แล้ว ต้องการที่จะไปปีนี้เนี่ยอย่างที่อาจารย์ภักดีได้บอกแล้วว่าเขาปลดล็อก
ครับ
เพียงแต่ว่าเขาปลดล็อกในกรอบที่มีเปอร์เซ็นต์ควบคุม
อืม
ก็คือ 25% ของจำนวนโควต้าในแต่ละประเทศนั้นได้รับ ก็แปลว่าท่านใดที่มีความประสงค์ ที่อายุเกิน 65 เนี่ย แปลว่าต้องรีบดำเนินการ
ครับ
นะครับต้องรีบดำเนินการว่า วันที่3เนี่ย ถ้าเกิดว่าจากนี้ไป เอกสาร นะครับพร้อมสตังค์พร้อม ไปถึงบริษัทก่อนวันที่3พอเปิดลงทะเบียนเนี่ย ท่านจะเป็นคนกลุ่มแรกที่สามารถ เอาชื่อเข้าในปีนี้เลย
อืม
ฉะนั้นถามว่า ข้อดีของคนที่อยู่ในกลุ่มแรกนี่คืออะไร คือท่านจะอยู่ในลำดับต้นๆในการถูกคัดเลือกถ้าจำนวนมันเกิน
ครับ
ตรงนี้ก็เลยอยากจะเรียนว่านี่ก็ถือว่าเป็นจุดสำคัญที่อาจารย์ภักดีได้โฟกัสมานะครับก็เลยอยากจะได้เรียนกับพี่น้องตอนนี้ทราบข่าวว่าอาจารย์ซิราบิดิน
ครับ อ่ะ อ่า
โทรเข้ามาแล้วจากมหานครมักกะฮ์
ครับ
อาจารย์บิดินครับเป็นยังไงบ้างครับ
สลามอะลัยกุมครับอาจารย์
สลามครับผม สลามครับผม
อาจารย์ได้ยินดีนะมีครับมีครับเดี๋ยวทีมงานเปิดตอนนี้อยู่ที่ไหนครับอาจารย์
มีรูปออกไหม
ตอนนี้อยู่ที่นครมักกะกับอาจารย์บินวะเฮดเลยครับผม
อยู่ตรงไหนของมักกะฮ์เนี่ย
<laughs> อยู่ตรงไหน
ตอนนี้อยู่ที่โรงแรมฮิลตันนะครับ
อ๋ออยู่ที่ฮิลตัน
อ๋อ
ครับผม
ครับผมแล้วก็
ก็สลามนะครับอาจารย์
ครับวะอะลัยกุมุสสลามครับอาจารย์อับดุลวาเฮด
เดนวาเฮดสุคนธา
นะครับ อาจารย์เป็นไงฮะกรุ๊ปที่ไปครั้งนี้อยากจะให้เล่าบรรยากาศโดยรวมให้ฟังตั้งแต่ ออกเดินทางจากกรุงเทพไปเลยครับอาจารย์ครับ
ก็ทำดีแล้วนะครับเรากลุ่มของเรานะครับ68 คนเนี่ยออกเดินทางจาก กรุงเทพเนี่ยนะครับ เมื่อวันที่ 13 เนาะ
ครับ
ใช่ครับใช่ครับ13 กันยายนก็ไปแวะทรานสิตที่บาห์เรนนะครับแล้วก็จากกรุงเทพบาห์เรนแล้วก็ไปลงที่นครมะดีนะห์ นะครับอยู่ที่มะดีนะห์4
อืม
วันนะครับที่โรงแรมอันซอฟโกลเด้นทิวลิปนะครับ
ครับ
ก็ที่มะดีนะห์ก็อัลฮัมดุลิลละห์ได้มีการบรรยายด้วยนะครับบรรยายได้ด้วยแล้วก็
บรรยายได้ด้วยอาจารย์มิน
ถ้าบรรยายได้ด้วยครับผมก็บรรยายได้3 วันนะครับอาจารย์บุญเฮดก็จัดเต็มด้วยเหมือนกันครับผม
แล้วที่มักกะล่ะได้ไหม
ตอนนี้ที่ประธานกำลังประสานอยู่ครับเพราะว่าตอนนี้เรามาพักที่ฮิลตันเหมือนกัน นะครับ
อืม
ที่ฮิลตันเนี่ยจะมีข้อจำกัดในเรื่องของการบรรยายนะครับกำลังประสาน แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้เนี่ยคนมาค่อนข้างเยอะมากนะครับอุมเราะห์เนี่ย
ช่วงนี้
ลงลานตะวัฟแน่นมาก อาจารย์
ครับ
แน่นมากครับ แล้วก็ลงที่ลานสะออนก็แน่นมากเหมือนกัน นะครับ วันนี้แล้วก็วันนี้เนี่ยนะหลังจากเสร็จอุมเราะห์แล้วเมื่อ2 วันที่แล้วเนี่ยวันนี้เราได้ไปนำพี่น้องไปซิยาเราะห์นะครับ
ครับ
ไป ที่บิลันซูดไปที่ ญะบัลเราะห์มาไปที่มุสดาลิฟามีนาญะบัลนูรอยากให้อาจารย์ยูเฮดเล่าบรรยากาศนะครับการมาซิยาเราะห์วันนี้บ้างเป็นไงบ้างครับ
อืม
อัลฮัมดุลิลละห์ครับวันนี้ก็ถือว่าภาพรวมแล้วคนแน่นมากครับถือว่าไม่ต่างอะไรกับฮัจญ์เลยครับ
อืม
แน่นมาก
อืม
โดยเฉพาะที่อาราฟาจากที่ญะบัลเซานี่ไม่มีที่จอดรถนะครับ
โอ
โอ้
ไม่มีที่จอด้รถเลย ครับคือเราก็ บอกว่าต้องไปที่อาราฟาเลยอาราฟาก็คนแน่นกว่าตอนที่เราอยู่ฮัจญ์ด้วยซ้ำเลยครับแน่นมากครับ
โอ้โห อากาศเป็นไงฮะอาจารย์อากาศ
อากาศตอนนี้กี่องศาครับอาจารย์
ก็ที่มักกะเนี่ยก็จะ ไม่ค่อยร้อนมากเท่าไหร่ประมาณ39องศา
อืม
อืม
39แต่ว่าช่วงเช้านี่ก็อากาศดีฮะอากาศเย็นประมาณสัก24 25แล้วก็ที่สายๆจะมาเป็น32อะไรประมาณนี้
อ๋อ
อือหือ
ครับ
ที่มะดีนะห์ที่อากาศจะร้อนมากกว่า มะดีนะห์เนี่ยช่วงที่ร้อนสุดๆเนี่ยก็น่าจะอยู่ประมาณสัก42
อ๋อ
43ครับ
อื
ช่วงกลางวันไปจนกระทั่งถึงอัสรีเป็นต้นไปก็จะร้อนมาก
ม
ครับ
แล้วตอนนี้ลานตะวาฟนี่ยังจำกัด เฉพาะคนที่ครองอิหรอมเท่านั้นที่ลงหรือว่าใครสามารถจะลงไปตะวาฟก็ได้สำหรับตะวาฟซุนนะห์ครับ
ก็ยังจำกัดอยู่ครับอาจารย์ก็คือเฉพาะคนที่ใส่ชุดอิหรอมอย่างเดียวเท่านั้นเลยจะลงลานตะวาฟได้
อ๋อ
อืม
อืม
แต่ก็มุมยามานีกับหินน้ำก็เปิดให้เป็นปกติแล้วครับ
อ๋อฮะ
อ๋อ
ลงได้
ก็อัลฮัมดุลิลละห์เนี่ยพวกของเราเนี่ยตอนที่นำตะวาฟเนี่ย68 คนก็ได้ไปจับ รุกนุ่นยามานีทุกคนเลยยกเว้น
ครับ
อืม
คนที่ต้องใช้รถเข็นที่ไปในวันถัดไปเนี่ยอันนั้นไม่ได้จับนะ อัลฮัมดุ
อืม
อืม
ลิลละห์นะครับ
ฮัมดุลิลละห์
แล้ว
ส่วนฮัจญ์อัสวัดนี่ก็มีสมาชิกเรา 3-4 คนที่เข้าไป จับได้ที่เข้าไปกุตุบได้ด้วยนะครับ
ครับฮัมดุลิลละห์
เราด้อยังต้องลงทะเบียนเหมือนเดิมไหมฮะ
อัลฮัมดุลิลละห์ เราย้อนเนี่ยก็ยังต้องลงทะเบียนผ่านบริษัทนะครับ ที่จะเข้าเป็นคณะเป็นกลุ่มเนี่ยคือตอนนี้ก็จัดระเบียบ
อ๋อ อ๋อ
ช่วงเช้าเนี่ยจะเป็นช่วงของมุสลิมะนะครับ8 โมงเป็นต้นไปจนกระทั่งถึงละหมาดบ่าย
ครับ
หลังละหมาดบ่ายไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นช่วงของมุสลิมีนนะครับ เป็นต้นไปเลยก็คือเข้าเนี่ยต้องเข้าเป็นกลุ่มนะครับ
ครับ
แล้วก็สามารถจองได้เป็นเดี่ยวก็เหมือนกันแต่อัล
อืม
อืม
ฮัมดุลิลละห์เนี่ยนะครับของเราเนี่ยบริษัทที่เป็นบริษัท คู่สัญญาของเราที่มักกะเนี่ยเขาจองให้เรารู้วันที่เราจะเข้าเราบอกก่อนที่เราจะเดินทางจากเมืองไทยซ้ำไป
อ๋อ
โอ้เยี่ยมเยี่ยม
แล้วก็ได้เข้าครบทุกคน
ครับ
ก็มีคนหนึ่งที่เป็นมุสลิมที่มาประจำเดือนเนี่ย พอหลังจากนั้นที่หมดประจำเดือนเนี่ยเราก็ใช้วิธีการก็คือไป ขอความร่วมมือจากกลุ่มอินโดนะฮะที่หน้าตาคล้ายๆกันกับเราเนี่ยแล้วก็ขอว่า
<laughs>
ฝากไปขออินโดฉันว่า
อื
ก็มีประจำเดือนมีเหตุโอเคก็ทำดีแล้วก็เรียบร้อยก็ได้เข้าครบทุกคนเลยครับในคณะของเรา
ม อ๋ออัลฮัมดุลิลละห์
อืม อาจารย์
สุขภาพของพี่น้องฮุจญาจเป็นยังไงบ้างครับพี่น้องที่ไปทำฮัจญ์ไปทำอุมเราะห์คราวนี้ โดยภาพรวม
ก็ ทุกคนก็ ทำกีฬาการสบายกันดีครับก็ happy กันทุกคนครับไปซื้อของที่อาราฟะห์ของถูก
<laughs> ตลาดเริ่มเปิดแล้วใช่ไหมฮะ
<laughs>
ตลาดเปิดเดี๋ยวก็วันเสาร์เราจะไปปาเอฟแล้วก็วันอาทิตย์เราก็จะไปตลาดมักกะ
กากี
ตะกี้ครับ
อ๋อกากี
อืม
คือตอนนี้เนี่ยตึก เขาเรียกนะร้านขายส่งของยะฟารีที่อยู่ตรงมัสยิดยินเนี่ย เขาย้ายไปที่ซูกากีกันแล้วแปลว่าตรงนั้นก็
อืม
เราก็จะพาคราวที่แล้วก็พาพี่น้องไปก็จะมีสินค้ามากมายที่เป็นสินค้าแบบขายส่งอะไรเงี้ยใครจะซื้อของฝาก
โลก อืม ครับ
นะครับคืออาจารย์วะเฮดนี่อาเหล่มเลยฮะอาเหล่มตลาดเลยอะพาซะ
<laughs> อาจารย์ครับเหลือภารกิจที่จะพาพี่น้องไปที่ไหนบ้างนะ
ก็ทำดีแล้วนะครับ ก็จะมีภารกิจในส่วนก็จะมีเรื่องของการตะวัฟซุนนะห์นะครับที่เราก็พยายามส่งเสริมให้กระทำนะครับแล้วก็ในส่วนของภารกิจ
ครับ
ที่อยู่ที่นี่นะครับก็พยายามให้พี่น้องได้มุ่งเน้นในเรื่องของการทำอามัลอิบาดะห์ตอนนี้กำลังประสานเรื่องของการ บรรยายอยู่ครับเพราะว่า
อืม
ก็ที่บ้านก็จะติดปัดการบรรยายนะครับแต่ว่าเมื่อวันนี้ทำภารกิจออกไปเซียรอเนี่ยเราก็ได้มีการพบปะพูดคุยกับพี่น้องในช่วงบนรถด้วยครับตลอดทั้งทริปเลยนะครับก็คือ
ครับ
อืม
อย่างนี้ครับ
อืมเนี่ย
ก็อินชาอัลลอฮ์ว่าในช่วงของตุลาของอุมเราะห์ตุลาของดานา260 คนเนี่ยก็น่า จะคึกคักแล้วก็คนก็น่าจะเยอะเพราะว่าวันนี้นะครับในวันพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นวันชาติของซาอุนะฮะพรุ่งนี้นะครับวันพฤหัสกับวันศุกร์
ครับ พรุ่งนี้
อ๋อพรุ่งนี้
อืม
ใช่ คนก็เลยแน่นมากแล้วก็โรงแรมเต็มทุกโรงแรมนะครับหา
โอ้
แล้วก็พื้นที่ตอนนี้เขียวไปหมดเลยครับเขียวเพราะว่ามีธงชาติ
ครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่
อาทิตย์นี้ก็จะเต็ม
<laughs>
แล้วก็ในช่วงของตุลาเนี่ยก็จะเป็นช่วงของปิดเทอมเล็กของซาอุนะฮะคนก็จะแน่น
อืม
แล้วก็พอธันวาเนี่ยก็จะเป็นปิดเทอมใหญ่ก็คนก็จะเยอะอีกในช่วง high season ก็แสดงว่าช่วงที่ตุลา
ครับ
มาเนี่ยก็จะแน่น
เดี๋ยวอาจารย์ต้องไปต่ออีกใช่ไหมฮะตุลาเนี่ยอาจารย์ต้องบินไปใหม่ใช่ไหม
บินพร้อมผมเนี่ยตุลาเนี่ย16
ก็ แล้วก็จะเป็นน้องการดำเนินนี่แหละครับ วันที่16นะครับ
16
16อ่ะไฟล์แรกเลยนะ
ได้เราวันที่ 16 17
17 18
16 17 18นะครับ
คืออาจารย์เซนนี่แกเดินทางจนจะเป็นคนมักกะฮ์แล้ว
รอบ ครับรอบเดือนตุลานี่แสดงว่า มีนักวิชาการไปหลายคน
น่าจะครบทีมนะ
น่าจะครบทีมเพราะว่าต้องคุมไปแต่ละวันเลย
ใช่ครับก็ครึ่ง อาสาก็ฟูลทีมครับเพราะว่า210
ได้
คนนี้ก็เท่ากับฮัจญ์นะครับ อาจารย์
<laughs>
ลองประสานอาจารย์ลองดูว่ามีที่ว่างว่างไหมอะไรเงี้ยก็อาจจะ
อ๋อเขาบอกมาแล้วว่าเฝ้าโรงเรียนนะ
อ๋อก็รักษาการผอ
<laughs> รวมตัวไปแล้วครับ
<laughs>
<laughs> ได้ครับอาจารย์นะจะซักก็ลอคอยรอนนะครับวันนี้ก็ฝากสลามถึงพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ
ครับผมครับครับครับสลามครับ
ได้ครับผม ขอบคุณครับ อ่ะอาจารย์
มานี่ก็บรรยากาศ อาจารย์ซินอบิดีนกับอาจารย์วะเฮดเนี่ยตอนนี้ก็ภารกิจอุมเราะห์เนี่ยเสร็จละ
อืม
นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงเก็บเกี่ยวละ
เก็บตก อืม
เมื
คือ่ไป
ออุมเราะห์เสร็จ
ตออีฟเนี่ยไม่ได้ไปเที่ยวนะพี่น้อง ระหว่างทางที่นั่งไปเนี่ยโอ้โหบรรยายประวัติศาสตร์ที่นบีเดินทาง ไปเนี่ยแล้วก็ไปตามจุดต่างๆที่มีร่องรอยเนี่ย
ครับ
เราก็จะได้ซึมซับนะครับถึงประวัติศาสตร์ที่นบีได้เดินทางไป เขาเรียกว่าไปดาวะห์คนที่นั่นนะครับเป็นยังไงบ้างแล้วก็ที่อาจารย์ไซนุนอบิดินบอกก็คือ
ครับ
ส่งเสริมให้พี่น้องเนี่ยไปตะวาฟซุนนะห์กัน
ครับ
อืม
แต่ว่าข้อจำกัดอันหนึ่งที่ยังคงอยู่เหมือนกับช่วงฮัจญ์ที่ผ่านมาก็คือ สำหรับลานข้างล่างเนี่ย
ลงลาน
เขาก็จะสงวนไว้ให้กับคนที่ไปทำอุมเราะห์
ครับ
นั่นแปลว่าใครก็ตามที่สวมชุดอิหรอมเนี่ย ก็สามารถจะลงตะวาฟข้างล่างได้แต่ตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าท่านไม่สามารถจะตะวาฟได้เพราะว่ามันจะมีชั้น
ชั้นสอง
2 ชั้น 3ที่สามารถที่จะทำการตะวาฟได้ก็เห็นตะกี้อาจารย์วะเฮดบอกว่า
รอบนอก
จำนวนคนเนี่ยไม่ต่างกับฮัจญ์
แสดงว่าเยอะมาก
แสดงว่าไม่ธรรมดาผมว่าเยอะฮะเพราะว่าเวลาเขาเปิดประเทศแล้วก็เขา ให้เดินทางได้ขนาดนี้แปลว่ามาทั่วทุกสารทิศ
อืม
นะครับนั่นแปลว่า ถ้าเกิดท่านใดที่ตั้งใจที่จะไปเนี่ยท่านอย่ารีรอ อันนี้บอกกับท่านก่อนเลยว่า ตั๋วของตุลาเนี่ย ซีทที่นั่งของตุลาเนี่ย สำหรับตั๋วเครื่องบิน ตอนนี้เต็มหมดละ
จำกัดแล้ว
ไม่มีคือตอนนี้คือไม่สามารถแล้ว
อาจารย์
260
คือตุลานี่ปิดแล้ว
ปิดใช่จะมีก็ต้องเลื่อนไปธันวาเลย
อืม ครับ
แล้วธันวานี่ก็เหมือนกันนะพี่น้องยังมองว่าเอ้ยต้องอีกหลายเดือนน่ะ
พอธันวาเป็นช่วงที่แบบคนไปเยอะมาก
ไปใกล้ๆใช่ไปใกล้ๆค่อยจองนี่หมดสิทธิ์เลยนะอันนี้เรียนกับท่านเลยถ้าท่านสนใจเนี่ยให้ท่านรีบติดต่อ
อืม
เพราะตอนนี้เนี่ยธันวาเองนี่ก็ทะลุไปเยอะแล้วฮะ แล้วที่สำคัญคือข้อจำกัดคือตั๋วเครื่องบิน
ครับ
ไม่ได้สามารถที่จะจองสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าบินได้ นั่นแปลว่าถ้าเกิดท่านอยากจะไปช่วงธันวาเนี่ย
อืม
ท่านต้องรีบจองตั้งแต่ คือจากนี้เป็นต้นไปเลย
ครับ
นะ
ตุลานี่16 17 18เดินทาง
ครับ ครับ
นะครับแต่ที่บอกพี่น้องเนี่ยเต็มแล้ว
ใช่
260 ที่นั่งนะครับที่
ใช่
สามารถที่จะจองตั๋วได้
ใช่ครับ
แต่ว่าเดือนธันวาเนี่ยจะมีอยู่2กรุ๊ปด้วยกันนะครับกรุ๊ปหนึ่งก็คือบินตรงเลยบินตรงไปมะดีนะห์
อืม ครับ
นะครับแล้วก็อีกกรุ๊ปหนึ่งเนี่ยอาจารย์มีนจะเป็นคนนำ ก็คือไปอักซอก่อน ออกเดินทางก่อน
อ่าฮะ
แล้วก็ไปพบกับพี่น้องไปสมทบกันที่มะดีนะห์
อือฮึ
ก็จะมี2กรุ๊ปด้วยกันที่เดินทางธันวานั้นพี่น้องที่
อืม
อยากจะเดินทางเดือนธันวาเนี่ยถ้าเกิดใครได้ไปเนี่ยจะจำได้ว่าอากาศที่นั่นจะ ค่อนข้างจะเย็นสบาย
อากาศดีมาก อากาศดีคือธันวาเนี่ยต้องมีแจ็คเก็ตอ่ะ
ใช่ต้องใส่แจ็คเก็ต
ต้องมีแจ็คเก็ตแล้วก็บรรยากาศค่อนข้างเย็นด้วยซ้ำไป
ครับ
ค่อนข้างเย็นหนาวด้วยซ้ำไปนะแล้วก็เรียนกับท่านว่ารีบนิดหนึ่ง
อืม ครับ
นะครับ ท่านถ้าอยากตั้งใจไปเพราะตอนนี้เนี่ย ระยะเวลาที่มีอยู่กับ การเตรียมการเนี่ยเราคิดว่าเดี๋ยวใกล้ๆค่อยจองก็ได้ไม่ได้ละ
อืม
เพราะว่ามันตอนนี้เต็มเร็วมาก
จะอยู่ข้ามปีเลยนะอาจารย์
ใช่ครับ22 ถึง 5
22 ธันวาถึง5แล้วใช่ไหมที่แรกถึงวันที่4
ถึง ถึง4 4แล้วกลับมาถึง 5 4ออกจากนู่นมาถึง 5
4 4 อ๋อมาถึง 5ก็พี่น้องลองดูนะครับว่าช่วงเวลาเนี่ย
ครับผมครับ
มันจะมีช่วงเวลาที่เป็นวันหยุดยาวอยู่
ครับ
พี่น้องก็จะ ทำเรื่องลาเนี่ยไม่กี่วัน
ครับ
นะครับนั้นถ้าเกิดใครสนใจจะเดินทาง เดือนธันวาเนี่ยก็ติดต่อไปที่บริษัทได้หรือว่าติดต่ออาจารย์อามีนก็ได้นะครับใครอยากจะ
ครับ
ไปเรียนรู้เรื่องราวประวัติศาสตร์ที่อักซอ ก็สามารถที่จะร่วมเดินทางได้อักซอนี่จำกัดกรุ๊ปด้วยไหมอาจารย์
จำกัดจำกัด
จำกัดด้วยเหมือนกันนะครับไม่ได้รับเยอะมากนะครับแต่ว่าพี่น้องที่จะบินตรงก็
จำกัดด้วยนะครับ ครับก็
สามารถที่จะจองได้ในช่วงของเดือนธันวา
คือทั้งหมดเนี่ยเราจะไป เจอกันหมดเลย
ครับ
นะไปเจอกันหมดที่มะดีนะห์คือเราจะไปสตาร์ทนับหนึ่งที่มะดีนะห์เหมือนกัน
อืม
นะฮะที่ ในช่วงเวลาเดียวกัน
ครับ
นะครับ
อาจารย์อยากจะมีอะไรทิ้งท้ายในช่วงท้าย2นาทีไหมครับ
ก็ อยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่าบริษัทดาน่ากรุ๊ปเนี่ยได้ ดำเนินการในเรื่องของการบริการฮัจญ์อุมเราะห์
ครับ
แล้วก็บริษัทเองก็ พัฒนาขึ้น ในหลายด้านให้มันเท่าทันกับการเติบโตและการพัฒนาของประเทศซาอุดิอาระเบีย
อืม
ฉะนั้นสิ่งที่อยากจะเรียนกับท่านก็คือว่า ปัจจัยที่จะทำให้ท่านได้ทำอิบาดะห์ได้ครบถ้วนสมบูรณ์เนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของความถูกต้องทางวิชาการ ต่อมาคือในเรื่องของที่พักอาศัย
ครับ
ถ้าเกิดท่านมีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็เดินทางไม่ยากลำบากนักเนี่ย มันก็จะทำให้ท่านมีเวลาในการทำอิบาดะห์มาก ด้วยเหตุนี้บริษัทดาน่ากรุ๊ปจึงได้เล็งเห็น นี่คือสิ่งที่เราจะต้องให้ความสำคัญนั้นที่อยู่ของเรา
อืม
จะเป็นพื้นที่ที่อยู่ใกล้
ครับ
นะอย่างเช่น ที่เราอยู่ที่ฮิลตัน นั่นก็แปลว่าเราอยู่ติดกับฮารอมเลย
อืม
ที่เราทำอย่างนี้ก็เพื่อที่จะให้ท่านนั้น ได้มีเวลาแล้วก็มีสุขภาพที่ดีในการที่จะลงไปเก็บเกี่ยวในการทำอามัลอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและที่สำคัญ ความรู้ที่เราจะให้กับท่านนั้นเป็นสิ่งที่อยากจะให้ท่านนั้น ได้ติดตามเพราะว่าความรู้เหล่านี้จะเป็นประโยชน์ในการที่ท่าน ได้นำไปใช้หรือว่าไปได้ไปศึกษาต่อไปเก็บเกี่ยวจากสิ่งที่ท่านได้เดินทางไปบนแผ่นดินสำคัญ2ที่ก็คือมะดีนะห์และก็มักกะห์ครับผม
ครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับพี่น้องที่อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็ติดต่อได้ที่ทางบริษัทดาน่ากรุ๊ปนะครับหรือว่าพี่น้องมีเบอร์ของอาจารย์อามีนก็ติดต่อได้นะครับเบอร์ผมก็ได้นะครับเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์อามีนเหมเสมนะครับแล้วก็ทีมงานบริษัทดาน่ากรุ๊ปทุกท่านที่ทำหน้าที่อยู่ในขณะนี้นะครับวันนี้จากลาไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับ
الله أكبر الله أكبر.